ก่อนที่เราจะเริ่มเรียนทุกรายวิชานะคะสำหรับครูเนี่ยครูอยากให้เด็กๆเริ่มจากการพัฒนาบุคลิกภาพก่อน ช่วงนี้นะคะนอกจากเราจะพัฒนาบุคลิกภาพทั้งตัวแล้วเนี่ยใบหน้าของเราต้องสดใส นะคะ ช่วงนี้โควิดใส่แมสใช่ไหมใส่แมสไม่ใช่แต่งหน้าไม่ได้นะลูกวันนี้เราจะมาแต่งหน้าแบบทะลุแมสกัน เด็กๆเริ่มได้เลยค่ะ แต่งหน้าทะลุแมสเด็กๆแต่งเหมือนที่เด็กๆเคยแต่งนั่นแหละลูกเสร็จแล้วเดี๋ยวครูจะดูให้ว่า เติมคิ้วอีกไหมนะคะตาต้องสดใส นะคะ ถึงแม้ว่าเราจะใส่แมสมาเรียนแต่เราก็ต้องสวย นะคะเราอยู่ในส่วนของงานบริการ นะคะเราต้องสวยและเป๊ะทุกวันนะคะทำให้คนที่เห็นเราเนี่ยนะคะรู้สึก สดชื่นรู้สึก สะอาดสะอ้านนะคะ สวย ผู้ชายก็ใช่ว่าจะแต่งไม่ได้นะคะผู้ชายก็สามารถทำให้หน้าของตัวเองดูไบรท์ขึ้นมาได้เนาะ คือ ทาขนตาด้วยอันนี้เนี่ยมันจะทำให้บำรุงขนตาด้วยนะคะขนตาเราก็จะยาวไหนดูซิอันนี้ปกปิดรอยคล้ำใต้ตาใช่ไหมเสร็จแล้วเดี๋ยวเราต้องเอาคอนซีลเลอร์ลงนะคะแล้วมันก็จะปกปิดรอยคล้ำเวลาคนที่เป็นรอยคล้ำอ่ะไม่ต้องคิดว่าตัวเองแบบ ดูป่วยหรืออะไรนะลูกมันสามารถปกปิดได้ อันนี้จะกบคอนซีลเลอร์ต่อใช่ปะโอเคมีอยู่ใช่ไหมขึ้นนะลูก การดัดขนตาเป็นอะไรที่สำคัญ พี่ทาเลยแล้วก็ใส่ก่อน เข้ามา 10:30ค่ะ เดี๋ยว ไม่ต้องอันนี้ไม่ต้อง worry มั่นใจไปเลย มีมีดที่สะอาดไหม ถ้าจะกัน โอเคละเอาสีขุ่นมาเติม เห็นไหมมันหนูดูดีๆ มันจะเข้มแล้วมันก็จะอ่อนตรงนี้ ใช่ปะ มัน ดัดไม่ดัดก่อนอย่าเพิ่งปัด ดัดสามรอบดัดเข้าไปข้างในก่อน
มีแต่ผู้ชายเขากันสิล่ะ
ไปซื้อ คิ้วทำเกยอะไรไป ถ้าเกิดว่าแต่งหน้าแล้วมันกันคิ้วไม่ได้แล้วอ่ะครูอยากจะให้ลบหน้าแคปตาม
ที่เรามันทีเนี้ยกูก็นึกว่ามันจะออกนิดเดียวกูเลยลองแตะอีกทางนึงมันก็ไหลออกไปเลยอ่ะ
มั่นใจในตัวเองขึ้นค่ะ รู้สึกว่าตัวเองสวย
อันนี้ก็โอเคแล้วนะ แต่ว่าถ้าอยากให้มันเฉียดขึ้นมาเรา